สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ เดี๋ยววันนี้บ้านไร่วังพยอมจะมาทำ ข้าวคลุกกะปินะคะ ตอนนี้ก็มาทอด ไข่ก่อนนะคะ เพื่อเอาไว้โรยหน้าข้าวคลุกกะปินะคะ เอียงซ้ายเอียงขวาเอียงหน้าเอียงหลังนะคะ อันนี้บ้านไร่วังพยอมมีไข่เป็ดนะคะ ไข่ไก่ไม่มีนะคะ ไม่ได้ไปเก็บในเล้า พอดีมีไข่เป็ด ว่าจะเอาไว้ทำเมนูอื่นนะคะ ก็เลยหยิบเอามาใช้ก่อน เดี๋ยวเราก็ทอด หั่นเตรียมไว้นะคะ เสร็จแล้วเราก็มาตักใส่จานนะคะ พอเหลืองๆพอนะคะ อย่าให้ถึงกับคล้ำนะคะ นี่ค่ะ สีกำลังสวยเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาหั่นกัน ส่วนอันนี้เราก็ จะมาทอดน้ำนะคะ เป็นทอดกุนเชียงนะคะ แต่ทอดด้วยน้ำนะคะ จะไม่ทอดด้วยน้ำมันนะคะ เพราะทอดด้วยน้ำ เวลาสุกแล้วหอมเหลืองแล้วจะนุ่มนะคะ จะไม่แข็งเหมือนการทอดน้ำมันนะคะ บ้านไร่วังพยอมเคยทำคลิปไปแล้วนะคะ ถ้าใคร ยังทอด ไม่เป็นก็สามารถที่จะ ย้อนไปดูได้นะคะ อันนี้ก็ เริ่มเหลืองเริ่มคล้ำมั่งแล้วนะคะ เราต้องขยันคนนะคะ พอดีบ้านไร่วังพยอมมัวไปหั่นไข่นะคะ ออกจะคล้ำเป็นบางอันนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่ายังไม่ได้ไหม้นะคะ เพียงแต่ว่า ความหวานของ กุนเชียงจะทำให้ ไหม้ได้ง่าย ๆนะคะ ต้องคอยคนอยู่เสมอนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เรามาผัดหมูหวานกันนะคะ นี่ค่ะ ผัดแค่พอสุกนะคะ ถ้าผัด นานไปก็จะแข็งนะคะ เพราะว่าหมูนี่เป็นของบ้านไร่วังพยอมนี่จะใช้หมู สามชั้นสับนะคะ บางคนก็ไม่กินสามชั้น จะใช้เนื้อหมูสับก็ได้นะคะ แต่บ้านไร่วังพยอมชอบหมูสามชั้นนะคะ เดี๋ยวเราก็ รวนไป เราก็จะใส่เกลือนะคะ วันนี้ ขออนุญาตเป็นเกลือป่นนะคะเกลือป่นปกตินะคะ ใส่นิดๆหน่อยๆนะคะ เกลือนะคะ ไม่ใช่ผงชูรสนะคะ แล้วก็จะใส่น้ำตาลลงไปนะคะ อันนี้ตามชอบนะคะ บ้านไร่วังพยอมใส่ ช้อนโต๊ะครึ่งนะคะ ต่อหมูประมาณ1 ขีด ไม่มากไม่น้อยนะคะ หวานพอสมควร บางคนก็จะใส่น้ำมันหอยนะคะ แต่บ้านไร่วังพยอมไม่ใส่นะคะ อันนี้เป็นสูตรที่คุณยายเคยสอนมานะคะ ใส่ซีอิ๊ว หวานลงไปนิดนึงนะคะ เพื่อเพิ่มสีสันให้สวยนะคะ น้ำจากหมูเริ่มออกแล้วนะคะ จากน้ำตาลด้วยนะคะ เริ่มเป็นสีสวยแล้วนะคะ เราก็จะผัดให้แห้งนะคะ ตอนนี้ผัดได้ที่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปตักพักไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาเอาน้ำมันใส่กระทะกันนะคะ เพื่อจะผัด ข้าวคลุกกะปินะคะ ข้าวคลุกกะปิ บางคนก็จะใส่กระเทียมสับกับ พริก ชี้ฟ้าสับไปด้วยนะคะ แต่สำหรับบ้านไร่วังพยอมไม่ใส่นะคะ เพราะว่าบางครั้ง กินเผ็ดไม่ได้ เอาไว้ เติมเอาข้างนอกนะคะ ถ้าใครจะกินเผ็ด อันนี้ทำแบบไม่เผ็ดนะคะ คือใส่กระเทียมอย่างเดียว เพราะว่าบ้านไร่วังพยอมจะเอาไปฝากคุณยายข้างบ้านที่เป็นคนไข้ติดเตียงด้วยนะคะ กินแล้วก็ทำไปฝากด้วยนะคะ ตอนนี้กระเทียมเหลืองแล้วนะคะ เราก็จะเอาข้าว ที่เราคลุกกับกะปิไว้นะคะ อันนี้กะปิได้มาจากช่องแม่บ้านพอเพียงนะคะ ก็เลยทดลองเอามาลองผัดดูนะคะ ไม่กล้าใส่มากนะคะ กลัวเค็มนะคะ พอคลุกเคล้าดูแล้วก็เห็นว่า ของเขาก็รสชาติพอใช้ได้เลยนะคะ ไม่ต้องเติมอะไรเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ข้าวคลุกกะปิของบ้านไร่วังพยอมนะคะ เพื่อนๆทุกคนมารับทานด้วยกันนะคะ วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ มาทานด้วยกันนะคะ ข้าวคลุกกะปินะคะ สวัสดีค่ะ